بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสวัสดีความเมตตาปราณีความจำเริญได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้อยากจะนำเสนอวิธีการรักษาตัวแบบง่ายๆนะครับแบบอันอิสลามแบบสุนนะห์นบีหรืออีกในหนึ่งเขาเรียกว่าติบบุนนบาวี นะครับการแพทย์แบบท่านนบีเกิดเราเจ็บ นะครับเจ็บที่แขนเจ็บที่มือเจ็บที่ขาเจ็บที่ท้อง ท่านรอซูลแนะนำวิธีการรักษาหรือว่ารุกยะห์ชะรอียะห์การรักษาตามบทบัญญัติของอิสลามแบบไหน นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสว่า นะครับ คุซยะดะกะอะลาอัลลซียะตะอัลลัมฟีซัยยะซะดิกะจงเอามือเนี่ยนะครับมาจับส่วนที่ท่านเจ็บนะสมมติเจ็บที่ข้อมือก็เอามือจับนะครับ พอมือจับมือขวาจับแล้วทำไงวะกุลบิสมิลลาห์ซะลาซันจงกล่าวบิสมิลลาห์3ครั้งก็คือ สมมติว่าเจ็บที่มือเนี่ย ที่ข้อมือเราก็เอามือมาจับแล้วก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์หรือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม3ครั้ง แล้วก็อ่านดุอานี้7ครั้ง อาอูซุบิลลาห์บิกุดวะกุดเราะติฮิ มินชัรริมาอะญิดุวะอุฮาซิร อาอูซุบิลลาห์ฉันขอป้องกันจากอัลลอฮ์ วะกุดเราะติฮิและโดยอำนาจแห่งพระองค์ มินชัรริมาอะญิดุวะอุฮาซิรจากสิ่งที่ฉันพบนะ ในตัวความเจ็บปวดที่พบเนี่ยกล่าวนะ7ครั้งนะครับ นี่คือการรักษาแบบติบบุนนบาวีนะครับแบบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ก็ขอให้พระเราพยายามเอาไปปฏิบัตินะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเวลาเราเจ็บป่วยที่ไหนก็เอามือไปจับตรงนั้นแล้วกล่าวบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์3ครั้ง และหลังจากนั้นก็อ่านอาอูซุบิอิซซะติลลาห์วะกุดเราะติฮิมินชัรริมาอะญิดุวะอุฮาซิร ฉันขอป้องกันด้วยกับอิซซะห์ด้วยเกียรติและอำนาจของพระองค์นะครับจากสิ่งที่ฉันเจ็บปวดสิ่งที่ฉันพบขอพระองค์ได้รักษาฉันให้หายด้วยนะครับนี่ก็คือการรักษาแบบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขออัลเลาะห์ทรงประทานความจำเริญนะครับฮิดายะห์ทางนำให้กับพวกเราทุกคนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์